วันนี้จะมาทำไข่ตุ๋นหมูสับกะปินะครับ มาดูส่วนประกอบก่อนนะครับ ก็จะมี ใช้ไข่2ฟองนะครับ ผมใช้ไข่เป็ด ปริมาณไข่2ฟองเท่าไหร่ปุ๊บเราก็เอา หนังยางรัดไว้นะครับ แล้วเราจะใส่น้ำลงไปเป็น2เท่าของไข่นะครับ น้ำ2ไข่1นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวค่อยตวงอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีกระเทียมสับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจียวนะครับ เอาไว้โรยหน้า แล้วก็หอมผักชีนะครับ หมูสับ กะปินิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสับกับกะปิมาคลุกใส่กันนะครับ ให้เข้ากันนะครับ แล้วค่อยไปนึ่งกับไข่ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว พริกไทย เกลือชูรสเท่านี้ครับ ไปเดี๋ยวไปทำกันครับ มาทำกันเลยครับ ขยำหมูกับกะปิให้เข้ากัน ใช้มือเลยนะครับ จะได้เข้ากัน ทำกินเองเนาะ ที่ผมใส่กะปินี่ไม่ใช่อะไรนะ จริงๆแล้วความตั้งใจผมคือ ใส่กับปลาเค็มนะครับ ใส่เนื้อปลาเค็มหน่อยนึงนะฮะ แต่พอดีผม ไม่มีปลาเค็ม ก็เลยเดี๋ยวใส่กะปิแทนก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าได้ปลาเค็มก็จะดีกว่านี้ มันหอมคนละอย่าง โอเคครับ เรียบร้อยพักไว้ ต่อไป ไข่2ฟองนะครับ เทลงไป ชูบ น้ำ2ส่วน เติม นี่เราก็ตีไข่นะครับ ทริคของมันก็คือ ตีอย่างเบามือนะครับ อย่าตีให้ไข่ เป็นฟองนะครับ พยายามให้เป็นฟองน้อยที่สุด แต่ให้ไข่มันแตกเข้ากันนะ ค่อยๆตีใจเย็น เพราะว่า ถ้าไข่แตกเป็นฟองมาก อากาศเข้าไปในเนื้อไข่มาก เวลาเราตุ๋นแล้วเนี่ย เนื้อไข่จะเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับ จะไม่เนียน จะไม่เป็นเนื้อเนียน เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ค่อยๆตีช้าๆใจเย็นนะครับ ค่อยๆตีไป ตีไข่ให้เข้ากันได้ที่ซะก่อน แล้วค่อย ใส่หมูสับ ที่เราขยำกับกะปิไว้ลงไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็ ปรุงไปเลยครับ เกลือ ชูรส พริกไทยผมจะใส่ไปเลยนะครับ ผมชอบมันหอมดี เลย แล้วก็ซีอิ๊วขาว กะกะเอานะครับ อย่าให้เค็มนะครับ เพราะว่าเรามีกะปิแล้วนิดนึงนะ ก็ใส่ประมาณนี้ พอ เท่านี้ครับ เครื่องปรุงคนไปเรื่อยๆครับ อย่างเบามือ เมื่อไข่เข้ากันเนียนดีแล้วนะครับ ก็ นี่เลย หมูสับ กะปิเราใส่ลงไปเลย แล้วก็คน เมื่อเราคนจนหมูสับ เข้ากันดีแล้วนะครับ กระจายตัวดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปนึ่งกันเลยครับทีนี้ เทลงไปเลย เบาๆ ชู ลงไป เต็มถ้วยพอดีเป๊ะนั่นแหละก่อนนึ่งเดี๋ยวมาเจียวกระเทียมก่อนนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป พอ น้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่กระเทียมมาเลย กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ไม่ต้องให้เหลืองมากนะครับเพราะว่าเราจะพักไว้ในกระทะนี่แหละนะครับแล้วมันก็จะไปเหลืองข้างนอกอีกนะครับเพราะว่าน้ำมันยังไม่หายร้อนโอเคแค่นี้ โอเคครับแค่นี้พอปิดไฟยกลงเลยพักไว้ทีนี้ก็มาเตรียมนึ่งไข่กันครับใส่ซึ้งลงไป นะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับเร่งให้น้ำเดือดก่อน แล้วพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราจะมาปรับเป็นไฟกลางนะครับเพื่อที่จะ นึ่งไข่นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมากเนี่ยเวลาเรานึ่งไข่เนี่ยน้ำมันเดือดจัดเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อไข่เนี่ยไม่เนียนมันจะกลายเป็นฟองอากาศพุนๆข้างในเหมือนฟองน้ำนะครับดูเหมือนน้ำจะเดือดแล้วนะครับพอน้ำเดือดแล้วปุ๊บก็ เอาไข่ลงไปนึ่งเลย นี่ ใส่ลงไป โอเคครับปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็ผ่อนเป็นไฟกลางนะครับ นึ่งไปประมาณ20 นาทีครับผม20 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ กระเทียมเจียว หอมผักชีโรยลงไปเลย